ครับตามประเพณีครับผม <laughs> ครับผม
อ่า แม่เป็นคนพูดไม่เก่งนะ
ครับผม ครับ นี่ขออนุญาตวางก่อนครับผม
อ๋อเลยนะ
อยากชิมนี่ น้ำปรุงครับผม
จ้ะ
ให้สมบัติ ครับผม
หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย
ครับ ครับครับ
นะเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิตมีความสุขความเจริญมีหน้าที่
ครับ
การงานที่ดีเจริญก้าวหน้า
ครับ
นะไม่เจ็บไม่จนลูกมีโชคมีลาภนะ
เหนื่อยมาเยอะครับ
นะ
เหนื่อยมาเยอะ
เสียดายที่ไม่ได้เหนื่อยกับลูก
ครับผม กว่าจะมาถึงวันนี้
จ้ะ คนเราเกิดมา
ครับครับ
แต่กรรมเนาะ
ครับ ใช่เลยครับผม เดี๋ยว ขอบคุณมากครับ ไม่หมดครับผม
มีอะไรอีก โอ้โหยังสวยเลยโอ้ย
อุ้ยน้ำหยด
สาธุสาธุ
ขอบคุณมากครับ
ปลอดภัยนะ
ครับผม
เดี๋ยวไปย้อนกลับมาเลยใช่ไหมไปเลยเนาะ
ใช่ครับเดี๋ยวผมส่ง อ๋อเดี๋ยวนะน้องกอยน้องกอยน้องกอย น้องกอยน้องกอย
คนนี้เลยนะ จ้ะ ความสุขความเจริญนะลูกนะ ทำมาค้าขายมีออเดอร์มากๆนะลูกนะ ขอให้มีงานเจริญก้าวหน้าตลอดไปลูก แล้วก็โชคลาภมาหานะเร็วๆวันนี้ รางวัลที่หนึ่งนะลูก 2-3 ใบเลย ซื้อทิ้ง5 ใบนะ
โอเค อันนี้
ค่ะ
เดี๋ยวนะครับ
นะบุญรักษาลูก
ครับ
ทั้งคู่เลย ความสุขความเจริญไม่ไปไหนหรอกลูกติดตัวไปจนชีวิตหาไม่
ครับ
ทำบุญกับพระกับอะไรเนี่ยนะ
ครับ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเนี่ย ไม่เหมือนทำบุญกับพ่อกับแม่นะ
ครับ
อย่างน้องกลอยก็ได้ผลออกมาได้ไหม
ครับ
มีกินมีอยู่มีใช้ไม่ ถึงจะเดือดร้อนบ้างเล็กน้อยก็เป็นเรื่องของนะ
ครับ
สภาวะชีวิตประจำวัน
โอเค
บอกไม่มีแค่นี้หรอกชีวิตน่ะ จะเดินก้าวหน้า อะไรอีกล่ะ
นิดนิดหน่อยหน่อยครับผม
โอ้โหของก็เยอะแยะ
<laughs> นิดนิดหน่อยหน่อยครับ ผมมีไม่เยอะแต่ว่าก็ขออนุญาต
<laughs> โอ้ย จ้าขอให้มีความสุขขอให้มีความสุข
ครับผม
แม่น่ะกลัวลูกเดือดร้อน
ครับ ครับ
แค่นี้โอ้โหมาหาแม่นี่ก็
ครับ
แม่ก็เหมือนกับต่อชีวิตแม่อีกหลายปีเลยล่ะ
ครับ เก็บไว้ใช้เก็บไว้ใช้นี่
<laughs> ค่ะ สาธุขอให้ลูกมีความสุขความเจริญนะลูกนะ
ครับผม ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ให้แม่มา
มากครับ
<laughs> ค่ะ
สาธุครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราผ่านตรง ด่านตรวจแป๊บนึงนะครับผม ก็จะมีที่จริงอาจจะมีค่าเข้า แต่ว่าถ้าเกิดมาไหว้เจ้าพ่อเขาใหญ่ก็เข้าได้เลยครับ เขาให้เข้าฟรี คนก็จะมาถ่ายรูปกันครับที่นี่
กี่คนครับ
สองคนครับ
บ้านเจ้าพ่อนะ
ครับผม
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ เกิดอะไรขึ้น
ท่อไงท่อไง วัดท่อไง
อ๋อฟังท่อเหรอ
ท่อดัง
ท่อดังไม่ได้ด้วย
เขาจำกัดเสียง
อ๋อ นี่ครับเราก็เข้ามาเขตพื้นที่ อุทยาน แห่งชาติเขาใหญ่ครับผม ท่านกำลังอยู่ในพื้นที่มรดกโลกครับ เขาบอกโปรดช่วยกันรักษาความสะอาดด้วย ที่นี่งดใช้เสียงดังนะครับ คนก็จะมากันเยอะเลย นี่ครับ โอเค เดี๋ยวเราหาที่จอดกันก่อนครับผม โอเคครับ อันนี้น้องกอยก็เอา พวงมาลัยบายสีมาไหว้ครับผม ตรงนี้เขาบอกว่า ระวังลิงด้วยครับ คนก็มาไหว้กันเยอะครับ มีหัวหมูมีไก่ โอเค นี่เลย โอ้โห เดี๋ยวน้องก้อยจัดเตรียมแป๊บหนึ่งครับผม
ยืนรอตรงนี้ยืนรอป้าตรงนี้
ก็ผลงานยางตา สามจบ นะว่า ขอให้หลวงพ่อคุ้มครอง
ถอดรองเท้าลูก ถอดรองเท้าลูก
กำลังมาสร้างบ้าน กำลังมาสร้าง
เสร็จแล้ว เดี๋ยวน้องก้อยไปซื้อธูปก่อนใช่ไหม ซื้อธูป นี่เสียงเหมือน เสียงเหมือนจิ้งหรีดปะหรือว่าอย่างอื่น เจ้าพ่อเขาใหญ่ครับผม แต่ก็มีตีกลองตรงนี้ ส่วนข้างๆก็จะ มีเสียงเซียมซีนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกัน อันนี้เหมือนเป็นรูปจำลอง ครับ อันนี้ ผู้คนก็เข้ามาเรื่อยๆกันครับผม เป็นไงบ้างครับน้องกอย น้องกอยเซลฟี่แป๊บหนึ่งครับผม เดี๋ยวเราไปดูข้างๆกันครับ เขาก็มีเขย่าเซียมซีกันครับผม เพื่อขอเลข หรือ อธิษฐานครับผมหรือ เสี่ยงทายครับ อยู่ข้างๆนี้เลย เสี่ยงทายความสำเร็จครับ อันนี้ ตอนนี้ก็มีคนมาไหว้เหมือนกันครับ แล้วเดี๋ยวเราเดินไปข้างหลังกันนะครับผม ตรงนี้ก็จะมีอีกศาลหนึ่งครับ ครับมีเจ้าป่าเจ้าเขานะครับผม คุณจะทำอะไรแบบทะเลทะล่าไม่ได้นะครับ นี่เลย เจ้าแม่ตะเคียนทองครับผม ใช่ครับ มาตรงนี้ก็มีอาการรู้สึกขนลุกขึ้นมาครับผม มีคนมาไหว้ บายศรีเป็นพญานาค9เศียรเลยนะครับผม โอเค แล้วก็ข้างๆตรงนี้ก็เป็น คนที่มาถวายไก่ถวายช้างม้าลายครับ อ๋อน้องกอยไปอยู่นู่นครับ มีคุณยายช่วยเก็บ ธูปนะครับที่ เขาไหว้กัน เดี๋ยวเราไปดู ริมน้ำกันด้วยนะครับฝั่งโน้น ครับตอนนี้เขาจะเขียนนะครับผมเขาจะมีป้ายบอกด้วยว่า นี่ก็ เอา รูปปั้นที่นำมาสารพัดสร้างความแออัดในพื้นที่ต้องยกย้ายลำบากยากเหลือดีร่วมมือกันวันนี้อย่ามีเลยเขาก็ พูดว่าประมาณว่าก็ตามที่ท่านได้มีจิตศรัทธาถวายของให้เจ้าพ่อนะครับ ก็โอเคนะครับแต่ว่าคือมันเยอะเกินนะครับผม จนแบบ เยอะมากครับตอนนี้ก็น้อยลงแล้วนะครับ ที่เขาถวายกัน มันเยอะมากเยอะเกินครับเดี๋ยวเราจะไปฝั่งนู้นกันครับ อ่ะ นี่เลย ขอความร่วมมือรณรงค์งดการจุดธูปเพื่อลด PM 2.5 ครับ ลูกศิษย์เจ้าพ่อเขาใหญ่รูปปั้นที่นำมาถวายขอให้ท่านนำกลับไปเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ท่าน ก็อันนี้เป็นกุศโลบายครับแบบ มันก็เยอะมันแน่นเกินครับผมพวกรูปปั้น ประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราข้ามมาอีกฝั่งนึงครับ อันนี้ก็จะมีคนมาเที่ยวที่เขาใหญ่นะครับผม น่าจะแวะ ไหว้เจ้าพ่อเขาใหญ่กันก่อน เดี๋ยว ลงไปดูริมน้ำกันครับ บางทีน้ำก็ไหลเชี่ยวมากเลยนะครับบางทีน้ำก็ขึ้นน้ำก็ลงแล้วแต่ ฤดูกาลแล้วแต่สภาพ อันนี้น้ำก็จะแบบว่านิ่งๆเอื่อยๆนิดหนึ่ง
น้ำนิ่งไหลลึก คิดถึงคนแจว
นี่ ปกติก็บางทีก็จะมีน้ำไหลเชี่ยวแรงมั่งอะไรเงี้ยนะ น้ำสีแบบเหลืองอยู่นะนี่โอ้
เริ่มแล้วนะ
โห เนี่ยก็มีแบบเรายังเห็นแบบเป็นก้อนหินข้างใต้น้ำด้วยนะก็มีนะ
เคยมาตอนนั้นที่น้ำเชี่ยวๆเนาะโอ้โหน้ำขึ้นมา
น้ำขึ้นด้วยน้ำขึ้น
แล้วน้ำแรงมาก
น้ำแรงน้ำเหนือปะน้ำเหนือปะ
น้ำเขา
น้ำเขาเหรอ
น้ำเขา น้ำเขาไม่ใช่น้ำเรา
อุ้ย น้ำเขาไม่ใช่น้ำเรา
ไปดีกว่า
เอ๊ะอันนี้มันก็มีพวกแมลงอะไรนะอยู่บนผิวน้ำกัน กระโดดกระโดด
แมลงมุมน้ำ
แมลงมุมน้ำโอเคครับผมก็ EP นี้ประมาณนี้เลย ครับ
พามามูเล็กๆที่ประจำที่ที่มาแล้วมาอีกมาบ่อยๆมาบ่อยๆมาหลังจากวันที่1แล้ววันที่16บ่อยๆก็ไม่มีอะไรมากฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องความลับจากสวรรค์ด้วยนะคะแล้วเราจะพาไปดูกันว่า แล้วเราจะไปดูกันต่อไปว่าเราจะพาไปไหนอีกเอ๊ะพูดไปพูดมางง
ว่า
ติดตามไว้แล้วกันค่ะจะได้รู้
ครับ
สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับยังไงก็อยากให้เราไปไหนนะครับก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับ หรือว่ามีความคิดเห็นอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้กันครับผม
อันไหนไม่ดีอันไหนแบบผิดพลาดประการใดกราบขออภัยไว้ด้วยนะคะ
ขอบคุณน้องกอยมากครับผมขอบคุณเจ้าพ่อเขาใหญ่ครับผมขอบคุณ เจ้าหน้าที่อุทยาน นะครับผมเขาใหญ่ครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
เหมือนจักรยานอะนะขัดล้อไว้